อยู่บ้านใดนี่ครับ บ้านเบี้ย โอ้ แม่นเบิดบ่ครับ
บ่จ้า
ถึงแล้วจ้า ภูลำดวนที่เราขึ้นนัดกันตอน 6 โมง
6 โมง เป็นไงล่ะ
ขึ้นเกือบ 9 โมงเช้า
กูบ่งึดหยังหรอก กูงึดแต่อีแก้มหากูซื้อไก่ตัวหนึ่งขึ้น
หิวข้าวแล้วแม่ง
หัวทีแรกกินข้าวเปียกเด้ เอ้า กูบ่ยังมาซ้ำหมา
กูก็สิไปกินข้าวเปียกเนาะ เอ้ย ยังจะตีกูยังนะ
ไปกินตั้งแต่บ้านยอมมันนะ อันนี้ยังเพ้อเจ้อ
เออ อันนี้อะไร โปรดนำคืนถิ่น ทำไม นี่เอาไปตัดเป็นช็อตเด็ด ยาย
กูจะบ้า
กูไม่คิดว่ามันจะถ่ายตามหลังอะไรอย่างเงี้ย
เอานี่มันก็ต้องถ่ายตอนเดินอย่างนี้แหละ
โอ้ย ตีนเปียก
สวยอะ หมอกยังเยอะอยู่เลย มาถ่ายยัง กิม กิมยังไงเห็นนะเจ้าของ
เออ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
แขนไม่ใช่หรอ
แบกนะคะ ดูดิ ใหญ่เลยนะ
เจ็บมือจับ ใครบอกให้กูมาจับกล้องอะ
ระวังไม้ผุ ครึ่งมึง เอาผู้ใดมีเน็ตนะไว้เน็ตให้เล่นนำเด้อ
กูปอยอยู่ด้วยล่ะ
รหัสอะไรเนาะ
มาแม่สู้
อัน 0 ถึง 8เอ้ย0 ถึง 1
คิมถ่ายให้เห็นหน้าตัวเองมาเขาถือให้มา แล้วคิมก็ไปถ่ายบอกไปถ่ายวิวไปเอาไป ดูนะมองจุดพักรถนะจุดพักรถ
พักรถโอ้โห
เนี่ยมึงเปรียบเทียบตัวเองเป็นรถเลยเหรอ
ข้างบนมีหมาบนเนี้ย
จุดพักรถ
ตัวใหญ่อะ
แล้วเขาวางไก่ไว้ตรงนั้นอะข้างบนมีหมาปะ
หืม
หมา
ไม่น่ามีว่ะ
มาก็เมื่อยดิถ้าขึ้นมา อุ้ยตรงนี้ถ่ายออกลงไปถ่ายได้เหรอ เหนื่อยมาก
คุณอารยาคุณจะไม่พูดกับกล้องเลยเหรอ เอาเดินอ้อมไง
เดี๋ยวเข้าอันนั้น
หรือถ่ายเป็นคลิปถ่ายเป็นคลิปไม่บอก นี่นะคะ ถึงภูลำดวน นัดกี่โมง
9 โมง
<laughs> นัดกี่โมง
6 โมง 6 โมงถึง9 โมง
นี่นะคะเราก็นัด6 โมง ถึง9 โมงค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
อันนี้เนี่ยโดกอะ นั่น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 
นี่เราก็จะใกล้ถึง จุดพักรถแล้วนะครับ จุดพักรถนะครับ โอ้ลมเย็นมาก ลมเย็นมาก กูก็นึกว่าสู้งามกูก็ก้าวขึ้นมาซะ
เอาหันมากูได้นั่งกูนั่ง
ไม่เห็นก็ดีอยู่แล้วอะ
วิสวยมากเลยอะถ่ายรูปอย่าดิ้นแหง
ทำไมไม่ตั้งตรงเสาดีๆวะมันจะได้เห็นแบบเออเออจริง
เอามาอีเฮีย ไอแผ่นนี้เอิญมีเฮียหนึ่งสองสาม เห็นยังสู้เห็นยัง
เราขอวางกันได้ไหม
ได้ มาถ่ายรูปกันเถอะ
มองกันเนี้ย ตั้งดีๆไปเลยวะ
เราก็ปล่อยให้มันเป็นวอล์กไป
โอ้ โอ้ยกูอยากเข้าเชือก
บ่หนาว หนาวนี่หนาวอยู่
โอ้คือเพิ่นมาส่งของแล้วเพิ่นก็ไปอู้ยูอายะอยู่เพิ่นต่อ
บอก มันก็เห็นเบียร์คือเนื้อ มาท้าเขาเล่นเล่นวะ
เออ จะเด็กเล็กเลย ว่าอ้ายขับเร็วๆอ้าย
ค่อยบอกกันนะมาถ่ายรูปบ่เอิญถ่ายให้
บอก
ถ่ายเนี่ยค่ะข้างหลังนี่โคตรโล
โคตรยองอ่ะโคตรยอง
เอายืนคือเมื่อกี้
เอามึงเห็นกูนั่งเหรอ
เอายืนไปยืน อ๋อกูพันนี่ก็จะรูปอยู่
เห็นที่เอาอีบอลเลยหอนี่
เออลืมเข้ากล้องฟิล์ม
ไป
อย่าพาอย่าพา
ลืมบอกให้ชินจังยิ้มหันไปกัน
เออ ชินจังเอายิ้ม แม่งตั้งกล้องย้อนแสงครับ <laughs> กูบ่อยากบอกดอก มึงย้ายมุมกล้องไปพุ่นนะ แม่งกล้องย้อนแสงบ่รู้ว่ามันเห็นมันเนี่ย
เห็น
ย้ายเด้อลูกพี่
หน้าเราไหม
อยากเล่นน้ำอ่ะ
เอาไปอยากเล่นกับไป
อย่างนั้นนะไม่กลัวบ่
เป็นยังแก
เห็นใจ
เออเฮ็ดรถไป
คุ้มนะคนละ70เนี่ยเขานะไม่ใช่เรา
เออ เข้าแล้วคุ้มจัดเอาเอิญทำไป โอ้แล้วเข้ากล้องฟิล์มลูกพี่เราต้อง
มือเดียวนี่ได้เป็นพัน
พันลูก
พันลูก
มีเก้ด้วย
เอิญ
ไปทิ้งขยะ ทีมกูเดี๋ยวกูมึงมาเก็บขยะอยู่โรงเรียนนะกูรู้ มึงไปเก็บ
อ้าว
สภานักเรียน
อ้าว
จัดการ
มึงไปเก็บเลย
พูดไปทางหุ่นป้าสนะไปทางหุ่นต่อไป นี่เอิญ
เอาเอาไปแพทย์หน่อย
มันเห็นนะ มันมักหรือมันบ่มักอ่ะ ไปถือกล้องมาเลยทุกคน ไปค่ะไปกันต่อไปกันต่อเอิญไทยให้เห็นนะเจ้าของหอม
มาดูให้แพทย์ด้วยสิ
แล้วมันถือแบบนี้
คีบไอแพดเธอ
ทิ้ง
เออ
ถือดีก็ได้นะ
ปิดเลยนะ
นี่
โอ้ย
ไหวอยู่บ่เฮาไปอยู่บ่
นี่นะคะเพื่อนๆเล่นกายกรรม
เอา
เอาเอิญเอิญอย่าเฮ็ดเอิญอย่าเฮ็ด
มันพันกัน
เอาอย่าเห็ดอย่าเห็ด
นี่นะคะเพื่อนๆมาอันอุ้ยไม่อยากหันไปดูข้างใน
เอาเอิญอย่า
กูยานโอ้น่าหันมึง
เอาทิมเลย
กินไป
เกมนะต่อไปก็บ่เห็นอยู่ละทวงทำไมวะ
เอิญเคยเห็นที่เขาเล่นที่เขาเล่น
โอ้
คิมคิมมันคอน คิม
พี่คะช่วยด้วยช่วยด้วย
อย่ายังอย่ายังอยู่ได้อยู่นั่น
ตรงนี้มันเสี่ยงอะ
เนี่ยตรงนี้ตรงเนี้ย
อุ้ย
กูจับกี้
คือครูไหนก็ไม่เห็นมองกัน
เออ
คนอื่นด้วย
ไม่กล้าเดินไปต่อแล้วอะ
มามันเอียดอาร์ตซื้อ
แบบ
มันเอียนอาร์ตซื่อ
โอ้ย
เออทำไม
มึงดูคลิป
บางท้ายเอิญเนี่ยเดือดเลย
ทุกคน
ใครก็ได้ช่วยด้วยช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วย
จริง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 
นี่นะคะคิมจะตายคิมจะตายโอ้
ซื้อมึงเยอะซื้อมึงเยอะ
เออ
เอาเดี๋ยวมันจะตกไง
เออ
ไม่รู้เหรอ
บ่ไหวบ่ไหว
คันกูอีตกกูโดดกอดอันนี้กันอะกูบอกเลย
ครึ่ง เออ
มีน้ำตกวะอยู่นี่นะไปให้น้ำตกดิ
เอาอีกสักทริปหนึ่ง
แบบนี้
โอ้โอ้โอ้
ขอกล้องไอแพดกล้องนี้
เย่เย่เย่อาชีวะเต้าอาชีตรงไหล
มา เอากล้องขิมมา
ไปทุกคนเดินค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ทิ้งนี่
แล้วก็ต้องตัดคลิปไปคลิปหักงาน
อย่าลืมเหียลูกอย่าลืมเหีย
ฟินเวอร์จะไม่หมดโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตรงนี้มันห่างกันมากเลยเอ้ย ย่างมาก็ลืมไอแพด
ไอ้อย่างตกไปเลย
เอิญมึงอะ
เอออย่างตกไปเลย
เอาให้คลิป
มันเดินตลก
เอาตอนย่างกลับไปอัน คือว่ายังไม่ทันได้รูปเลยก็
ถึงจะบอกมีหมดกัน
มึงเบิ่งมันเฮ็ดแล้วมึงเบิ่งมันเฮ็ด แกมคิมมึงมันเฮ็ดแกมคิมมึงมันถือ
เก่งว่ะสุดยอดอ่ะยัง
เก่งว่ะ
ถ่ายเลยถ่าย
กูนึกว่าก๊อปรูปศพ
โอ้เพิ่งแชร์ เข้ม
มานี่นี่นี่ถ่ายตอนเพื่อนอันนี้ก็
ถ่ายอย่างหันหลัง
ทำไมต้องจ่ายเกลือ
อย่างหันหลัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เออ ไปต่อ
นี่ค่ะคนถือกล้องเมื่อกี้ มา เอาเอิญปวดขี้ ว่ะ มันอีเฮียบ่เฮ้ย นี่ เอิญเงียบมา
เอาละ เกม
อยากเห็น
กูเดินตั้งนานลูกมึงกูหันมาปุ๊บแจ๊ะ
สะดุดสะดุด
ถึกใจถึกใจ
สู้ยังไปไหนกล้องอยู่นี้
เอาคือถ่ายรูป ไม่รู้เรื่องเลย กูก็พาลงทางลัดเอาซะเลย
เอาไป
รูป
คิมยืน
เอาบ้าให้รูปไปสู้นะ
หนึ่งคิมยืนหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เพราะที่เราไปครูรบกวนสมาธิมาก
มึงใช้สมาธิอีหยังวะ
ในการเดินนี่ไง
ถ่ายไหมไหม
ไม่
ไม่ต้องมึงอะ
เอาไปจับมือ เสื้อแลบลิ้นออกมาเสื้อเลยอะ
แล้วเป็นไง
โอ้ยตลก มาคิมมาถ่ายใหม่ มายืนตรงนี้ยืนขยับไปทางลบลบมึงเนี่ย
ยาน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 
มึงกูหาเพื่อนก่อน
อ่าเออ
อะไรล่ะ
หนึ่งสองสาม
มันคือยก
เอิญ เอิญยาเอิญยาเด้อยาเด้อ
หนึ่งสองสาม
ยานว่ะ
เกลือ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 
มันก็หลายปีแล้วนะ
ดู
เออเออ F F
เอิญอย่าเฮ็ดเอิญ เฮ็ดคืองูมาครบเนี่ย
เอา
ไปเราเดินไปต่อไป
บอย คิดอยู่เหี่ยวเงินได้ไปกินเบียร์เมื่อไหร่
ไปคลิปไป คลิปไป
เอา
คิดอยู่เมื่อไหร่เอียวเงินได้กินเบียร์บ่
เขาชวนกินเบียร์
พูดเลย
อ่ะ
ไปให้เราเบิ่งนะ
เออ ไปกันต่อ
อุ้ยลูกตรงนี้เยอะมากเลยฉันไม่ได้เฉย โน้ตมาใช้ไฟนี้ได้ มันเสียมากัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่ยานแต่ยาน โอ้ย
ไปไหมไม่ยัง
ใคร
มึงตัวมึงเป็นคนต้นคิด
บอกแล้วมึงอ่ะ
กันยางก่อนไหม
บอกแล้วมึง ไปคลิปยัง
ไปคิ
ไปเออ
เอ๊ะเป็นยังครับ ปวดขี้ ปวดขี้
ไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่
โอเคพอไป
ทายให้มันโดนๆมันอีมีมันอีบ่มีแนวตัดดิเอามายืนแอคมายืนแอค ยืนเอก ทำรูปหัวใจเลย
เอ้า มาเห็นกับไผ
ไอ้ตัง
แล้วเอิญ
โอ้ย
เปลี่ยน ว่ากูอยู่ในกัน
ไปพอแล้วพอแล้ว
ทำไมอยู่ยังไงหันหน้ามา ไปเลย
เยินอะ
ไปกินข้าวเหอะกูบ่ไหวแล้วบ่มีแหง
เยินไม่กลัวเลย
พอแล้วพอแล้ว
ชอบแบบเสือกอะ
น้องอย่าถ่ายอย่าถ่าย
เอา มันบ่ได้ห้ามดิ หนึ่งสองสาม
เอาคิมยางก็มา
หนึ่ง
ยางห้าเถิบเด้อ
ข้าม ข้ามคืนข้ามคืน
เอาบ่
เอา ฟักฟักฟัก เอาเยิน
มาเด้อน้อยกินข้าว มาเด้อกินข้าวมาเด้อ มึงหันไปดูคนถือกล้องข้างหลัง
เฮ็ดดีๆ
มาเร็วมาเร็ว กินข้าว กินข้าว เพื่อนๆ กินข้าวกัน
เขาเป็นดารา เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดี
ๆ สู้เลย คิมสู้เลย
กูกลัวกล้องนี้อ่ะ กูไม่อยากให้กล้องนี้เข้าใกล้ คิมดูมันดิ คิม
มาเด้อน้อย กินข้าว มาเด้อ กินข้าว มาเด้อ มึงหันไปดูคนถือกล้องข้างหลัง
เฮ็ดดีๆ เฮ็ดดีๆ
กินข้าว กินข้าว เพื่อนๆ
นี่นะคะทุกคน ก็คือเรามาขึ้นภูลำดวน สวยมาก แต่อีแกมบ่อยากบอกดอกว่ามันพาซื้อไก่ตัวหนึ่งมากิน <laughs> อยู่ภูลำดวน
มาเด้อพี่น้อง กินไก่ ไก่ตัวหนึ่ง
เออ ถ้ากูไปถ่ายรถซิ่งได้ไป ถ้ามัน ให้มันกินข้าวอยู่นี่ก่อน
อะไรเนาะ
เอ้า มึงยังไม่กดถ่ายเหรอ แล้วก็บอกปาก มา มาทุกคน เราจะมารีวิวรถซิ่ง นี่นะ ภูลำดวน เมืองเฟือง เวียงจันทน์ โอ้ ขับไปไกลใช่ปะ ขับไปข้างหลัง เอาไปขับแม่
บ่ ไปขับบ่เป็น ขับบ่เป็น
ไป เร็วๆ ฉันจะไปที่เมืองเฟือง
นี่
นี่ ก็อยากให้เห็นสภาพคนขับอะ
ดู ดู ดู
ถึงหรือยังคะพี่
ถึงแล้ว ไปเลย ข้ามเรา
นี่นะคะ มา มา กูนั่งละ กูนั่งละ
กูเชื่อแล้วว่ามันหิว
เอา เพิ่นอยู่นี่ ดำให้ว่ากูนะ
สวยเนาะ ไม่ถึงเราอะ ขึ้นมาสวย
จริง ดูแต่วิวก็ยังอยู่อะ อันนี้ <laughs> คนขับรถมาจากบ้านไหนคะเนี่ย
บ้านฮัดเบีย
คนขับรถไปบ้าน มันกินข้าวกันละ เฮ้ย หากูไปเล่นชิงช้าได้ไป อ่ะ เฮ้ย ไป นี่นะ
อ๋อ เขาจะไปเล่นชิงช้า เขาเป็นอินฟลู
เออ เขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์สองท่านค่ะ ถ่ายยังเอินเห็นยังคะนะ ค่ะ
เออ ผมก็บ่มัดไหม เอาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง ดู ดูเพื่อนๆ กินข้าว
เดี๋ยวกูมากินด้วย
ขึ้นมา นี่ นี่ นี่
อินฟลู
ปิดเลย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าว
บรรยากาศอย่างดีเลย
เออ
อันนี้
มา จบ กูกินข้าวเด้อสู แม้แต่สูอีเวนยัง กูหิวข้าว
เอาผ้าห่มมา
เฮ้ย ຫຍັງວະ?
ໂອ້ຍ ແມ່ຕູ້ໄປເຮັດວຽກຢູ່ໃສວະ?
ບັກແຕ່ໃຫ້ເຮັດຫຍັງ ກູກິນເຂົ້າກ່ອນເດີ.
ມາເດີ
ມາເດີ
ສອງຄົນນັ້ນນະ.
ມາກິນເຂົ້າໄໝ? ກູກິນເຂົ້າຖ້າ.
ອັນນັ້ນ ບັດອີເມືອເອີ້ນເອົາລຸງເດີ.
ຈ້າ.
ລຸງເກັບຖົ່ວກ່ອນ.
ຈ້າ. ກິນເຂົ້າຈ້າ ກິນເຂົ້າຈ້າ.
ດຽວໆ ອິນຟູ
ดู ดูเพื่อนกินข้าว
เดี๋ยวกูมากินด้วย
อินฟูมือใหม่
อินฟู
ໂອ້ຍ ກູຢາກຫົວ.
ເອົາ ຫາກູໄປຫຼິ້ນອັນນັ້ນກ່ອນ.
ເອົາ
ຊິງຊາກ່ອນ.
ກູຖາມສຸດິ ສຸເຮັດຫຍັງນີ້?
ຕັ້ງກ້ອງໃສ່ກັນໄງ.
ເອີ
ຫາກູໄປຫຼິ້ນຊິງຊາກ່ອນ.
ເອີ ກິນເຖິງນ້ຳຈິ້ມນະ.
ໄປກິນເຂົ້າປຽກກັນໄປເລີຍ.
ກິນ
ໄປ ໄປ ໄປ
ກິນ.
ເອີ ຫຍັບເຂົ້າມາ.
ດຽວກິນເຂົ້ານຳໝູ່ກ່ອນ.
ຫຍັບເຂົ້າກ້ອງ. ເອົາ ອັນນີ້ກໍປິດຊະ ກ່ອງໜຶ່ງຊະ ປິດກ່ອງໜຶ່ງຊະເດີ.
ມື້ໜ້າເອົາຄົກມາຕຳບັກຫຸ່ງ.
อันไหนยังไม่ได้เปิด อันนี้ปะ รีวิวการกินข้าวที่ภูลำดวนครั้งแรก
เอ้ย ของอีแก้ม
วิวดีมาก
กูลืมว่าของเครื่องพิมพ์ไว้
ຈັກກູອີກິນອັນໃດກ່ອນ ມີແຕ່ເປັນຕາກິນ. ກູມາຕັ້ງຫຼາຍເທື່ອ ກູບໍ່ເຄີຍຊື້ຫຍັງມາກິນເລີຍ.
มีรอบนี้อะ
ເທື່ອແລກ.
ເພິ່ນວ່າຫຍັງກໍ ເພິ່ນເກັບຫຍັງກໍ
ເກັບຖົ່ວ.
กลับได้ปะ สวยมากดู กินข้าววิวหลักล้าน
ใช่ไหม
ดู คือถ้าเราไม่ไปโรงแรมเนี่ย เราไม่มีโอกาสได้เห็นเลยนะ
เพ้อเจ้อ
นี่ เอาอีกดีกว่า
ແຕ່ຮ້ອນ.
อินฟูไปหาชิงช้าแล้ว อินฟู
แวะ แวะชิงช้า แม่งแวะกินข้าว
อินฟูแวะ อินฟูแวะก่อน
ໜັງໄກ່ ໜັງໄກ່.
อ๋อ คืออยู่บนนั้น หนังไก่
ไปละ เก็บถั่วปะ
ໄປເກັບຖົ່ວຊ່ອຍເພິ່ນກ່ອນ.
นี่ไง มีถั่ว
ถั่วยัง
เก็บถั่วด้วย ถั่วแหละวะ ไม่รู้
ຖົ່ວດຳ.
ຖົ່ວดำอะ ເຫັນບໍ່?
ຖົ່ວດຳແມ່ນບໍ່ຈ້າ? ຮູ້ຈັກ
ລົງໄປແລ້ວ.
ຍັງລຸມ.
แต่กูเห็นฝักมันเป็นสีเขียวดิ
ເອົ້າ ຂ້າງໃນມັນໄງ ກູເຄີຍແກະຊ່ອຍແມ່ຍາຍ.
ເອົາ ເຊື່ອຈະເຂົ້າມາ ສວຍມາກ ຖອກກະດູກໄປໃຫ້ບັກສົກເລີຍ.
ເອົາ
ໄດ້ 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 ເຄ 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 ເອົາໄວ້ໃຫ້ບັກຊົງເນາະ.
ຈົ່ງໄປເລີຍ.
ມື້ນີ້ໝາມຶງໄດ້ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ຄິມ?
ຈັກ
ຢູ່ ໄປເອວເອັດອີກຫຼອກ.
ມີສູ້ຄັບ ດີຈິງໆ.
ພ້ອມ ພ້ອມ.
ເປັນກຸ່ມທີ່ບໍ່ພ້ອມສຳລັບການທ່ຽວ ແຕ່ພ້ອມສຳລັບການກິນ.
ບໍ່ ມື້ໜ້າເອົາກະຕິກແລະນ້ຳແຂງມານຳ.
ເມື່ອຊື້ນ້ຳໂຄກຂຶ້ນມາດອກ.
ເອີ ເຮົາບໍ່ຊື້ຂຶ້ນ
ເອົາຂວດຂຽວມານຳ.
ໂອ້
ດີແລ້ວ ກູຍາກຮອກແລ້ວ.
ກິນເບຍ ກິນເບຍ.
ຍອກຮາກ
ໂທດ ໂທດ.
ຍອກຮາກ ຍາກຮອກຊັ້ນກູກໍໄດ້. ວິວດີຈິງໆເລີຍ. ນັ່ງກິນຢູ່ບ້ານຄິມ ກູກໍວ່າເປີດເບິ່ງກໍໄດ້ ກໍຄລິບວິວ ເປີດໃສ່ໂທລະທັດບໍ່?
ອຸ້ຍ ເບິ່ງໝໍ້ຫາງນີ້
ໄຫນໆກໍມາລົດຊິງລະ ນັ້ນເນາະ ເອົາລັງໂຟມ ເອົາລັງໂຟມມານຳ.
ເອົາມາຫຍັງ?
ເອົາເຕົາມານຳ ປີ້ງ.
ເອີ
ບັກໜຶ່ງວ່າ ມັນວ່າຫຍັງເກາະ ມັນວ່າ ມັນຂັບລົດຊິງເປັນ. ບັກໜຶ່ງບອກວ່າ ອີຫາຂັບຂຶ້ນດອກຊັ້ນ ມື້ໜ້າເຮົາກໍເຫາະຂຶ້ນມາ.
ອີຂຶ້ນອີຫາລົງ.
ຖ້າຫາລົງຫາເກົ່າໄດ້ມາລົງ.
ບໍ່ ເຮັດທາງໃໝ່ໃຫ້ເພິ່ນ.
ມາຄັບ ປະສົບການເປີດທາງໃໝ່.
ທາງຂອງໜຶ່ງ
ກະດູກວ່າໃສ່ກັນ.
ຈ້ະ ບໍ່ມີກະດູກຢູ່.
ເອົ້າ ເມື່ອກີ້ຄືມີກະດູກ. ໜ້າກົວໄວ້ໃຫ້ໝາກເນາະ.
ໃຫ້ບັກໂຈກວະ.
ແກ້ວປີ້ງໄກ່ ອັນນີ້ແກ້ມໄກ່ຍ່າງ ເຂົ້າແກ້ວປີ້ງໄກ່.
ແກ້ມລ້ຽງໄກ່ ອັນນີ້
ຈ້ະ
ໂທດນະ.
ກົດຖ່າຍໃໝ່ເລີຍມຶງ ມຶງບໍ່ຕ້ອງເວົ້າ ຖ່າຍຕໍ່ນະ ກົດຖ່າຍໃໝ່. ກ້ອງດັບ. ເອົ້າ ໄປເລີຍອີເບິ່ງ ນັ່ງນະ.
ໝຸນຢູ່.
ກູບໍ່ເຫັນແມ່ງລະ. ໄກ່ເຫ່ຍໃສ່.
ສຽງພວກຄາຮ້ານໄກ່ກູບໍ່ຢາກເລີຍອະ.
ເອົາ
กี่บาท
ແລ້ວແມ່
ມີໝົດທຸກຢ່າງ.
ເນາະ.
ອັນນີ້ເວົ້າພື້ນພໍ່ຄ້າຮ້ານໄກ່.
ກູກໍລືມວ່າ ມີຈັກບາດເດ້.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ ອັນຂາຍຍັງໄງເກາະ.
ເອົ້າ ໄກ່ເຫ່ຍ.
ຢາກໄປຕາແວວ
ໄປບໍ່?
ຕອນນີ້ນະ ນ້ຳມັນມີສອງຂີດ.
ບໍ່
ຢ່າຫຼິ້ນ ມຶງເປີດນີ້ດອກ.
ເປີດຫຍັງ?
ໄປເທື່ອນີ້.
ບ້າ ເປີດຫຍັງຂະໜາດນັ້ນເລີຍຊິ.
ຕະຫຼາດ
ກໍໂພດໂພ ເອົ້າ ໃຫ້ມັນຖິ້ມໄກ່ໄວ້ນີ້ເອົາ.
ເດ້
ສູກິນນ້ຳນະ ກິນນຳກັນລະ. ນ້ຳຮ່ວມສາບານ. ເອົາ ເອົາ ເຮັດໄປ.
ບັງກ້ອງໄປເບິດ.
ไก่กูเบิดพอดี
ไปไปเลยนะ
แสดงว่าสุ่มที่อยู่ข้างล่างท่านเพิ่งลงไปปะ
มาแล้วเพื่อนๆเห็นอย่าง
แต่เขาเพิ่งขึ้น
โอ้สูเสื้อกูนะเปื้อนเบิด
เห็นอย่างอ่ะเห็นหน้าแก้ม
ไม่เห็นยังไง
เห็นหน้ากิม
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะดูหนังอยู่ที่ภูลำดวน เรื่องอย่างนะ
เอา
จิตจะกดใครมา
แต่บ่เห็นหุ่งเลย
บ่เห็นหง
มันย้อน
อย่าโหง
อย่ากรีดอย่ากรีด
บังต้องบังไว้เห็นปะเนี่ย เห็นหน้าอื่นเหรอ
เห็นนะแก เราเห็นเรื่องได้ปะ
เปิดเพลงฟัง
เออเปิดเพลงฟังดีกว่า
ให้มาเข้ากับบรรยากาศอย่างนี้
มาเลยครับจีหอย
เพลงกินข้าว
อย่าเฮ็ด
อมรู้กินนำกันมันก็เซ็ตเอาไม่กินก็ได้ งูกันนะ หลังเกี้ยกันไปแล้วมันแบบ
เผื่อเจอ
กินข้าวหรือยัง โอ้ยกินข้าวหรือยังต่ายอรไทยทันที เออฟังเลยฟังเลย
กินข้าวหรือยัง
โอ้กูละมักคัก
สมัยใดนะ
บ่ใช่
11 ปีที่แล้ว
โอ้กูเกิดได้6 ปีอะ
ฟังเด้อฟังเด้อพี่น้อง เพลงที่คิมเปิด
ก็บ่คิดว่าเป็นเพลงนี้คือกัน
เอานานร้องไง
อินโทรดนเนาะ
อย่าฟ้าเปิดอย่าฟ้าปิดนะคิม
ไปตายจะลองเหอะ
แต่เป็นหาดน่าเล่นนะตรงเนี้ย
เล่นไหม
เอา
กูว่าแม่นเพลงตลาดสุด กูก็ว่ามันเงียบไปแล้วเด้ อยากไปเบิ่งภูหอแต่มันเป็นตายาน
ภูหออยู่ตรงไหนวะ
อยู่ใกล้ๆผาหู
คันมันมาเบิดเฮาไปกินร้านนี้แบบ
เออกินให้มันเบิร์ด
อิ่มอยู่
เออรู้สึกกูยังมาอิ่มอยู่เอ้ย
บ่เบิดจะเอาให้บักโจ๊ก
เออ
โอ้โห
กระดูก
น้ำน้ำน้ำ
เนื้อกูอย่าไปให้ลูกกู
แคนแคน
เนื้อยังไม่ให้ลูก
บอกจงไว้จงไว้วิ่งแฮนเป็นลำพัง กินข้าวเปียกอยู่ดิ
เอาอันนี้เอาอันนี้
ข้าวเปียกนี่นั่งโต๊ะเดียวกันได้บ่บ่แยกนะ
อ๋อมันเอาตัวเดียวกัน
มีอยู่สี่คน
เอาเผื่อพวกมึงอยากแยกสองสอง
เพื่อนเบิดละคุณ ຄັນໃຫ້ກູເປັນຈັ່ງຊີ້ ກູກໍເປັນຕາຢູ່ຢູ່. ເອີ ເປີດເພງແກ້ບອນນະ.
ເທ່ບໍ່?
เออ เอาเว้ย เพลงนี้มันไม่เข้าบรรยากาศ
เฮ้ย ต้องเปิดเพลงหนีห่าง
ฮะ
หนีห่าง หนีห่าง
เฮ้ย
หอนออีงอ
หี
มีใครชอบกินอันนี้ไหม
มัก
คืออะไรวะ
อันนี้นะ
หนีห่าง
เออ มึงก็เหยียบให้มันเห็นนะ
หออางอเหรอ
หนีห่าง
หนีห่าง
หนีห่าง ไม่ห่าง หนีห่าง
เหมือนนะ คนอีสานคน